ก็สั่นแล้ว
อืม
นะครับพอเห็นเก้าอี้ทำฟันเห็นอะไรก็สั่นกลัวนะครับซึ่งที่จริงมันไม่มีอะไรมาก
ครับ อ่ะ ครับตอนนี้หลังจากสมมุติว่าทำเสร็จละ
ครับ
มันวิธีการดูแลรักษาของมัน หรือคุณสมบัติของมันมีข้อด้อยข้อควรระวังเหมือนหรือต่างจากฟันแท้อย่างไรบ้าง
คือรากฟันเทียมเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันไม่ใช่ฟันแท้ของเรานะครับข้อต่างที่เห็นชัดๆเลยก็คือรากฟันแท้เนี่ยมันจะมีเส้นเลือดเส้นประสาท
ครับ อืม
มาอยู่ที่ตัวฟัน
ครับ
มันก็จะรับรู้ความรู้สึก
อืม
ร้อนเย็นนะครับเวลาเคี้ยวเราก็จะรับแรงของมันได้
ครับ
นะครับแล้วก็พอมีเส้นเลือดแล้วเนี่ย ภายในเส้นเลือดเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเหมือนเม็ดเลือดเป็นตัวกินเชื้อโรค
อืม
นะครับจะช่วยป้องกัน
การติดเชื้อ
การติดเชื้อนะครับในรากฟันเทียมเนี่ยถ้าเราฝังลงไปแล้วไม่ทำความสะอาดให้ดีเนี่ยมันจะติดเชื้อได้ง่าย
อืม
เหงือกอักเสบได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราจะต้องแปรงฟันให้สะอาด
ครับ ครับผม
นะครับและอย่างที่สองก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ย การรับรู้ คือมันเป็นความรู้สึกของ ผู้ที่ใช้นะครับ
ครับ
ร้อนเย็นหรือว่า คนที่ทำทั้งแถบเลยเนี่ยข้างหนึ่งเป็นฟันแท้ข้างหนึ่งเป็นฟันรากฟันเทียมเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าข้างนี้มันไม่อร่อย
ครับ อ๋อเหรอ
อร่อยน้อยกว่า
โอ้ตายแล้วผมไม่เคยคิดถึงมุมนี้มาก่อนเลยนะ
นะ เวลาเคี้ยวเพราะว่ารากฟันเทียมเนี่ยเวลาเขาจะไม่รู้สึกได้ว่าฟันที่เขากัดเนี่ยมันแน่นแค่ไหน
ครับ อืม
เพราะมันฝังลงไปในกระดูกไม่มีเส้นประสาทรับรู้แล้ว
อืมอืม
นะครับแต่โดยมากเขาก็จะค่อยๆปรับตัวไปจะเป็นเฉพาะช่วงแรกๆ
ครับ ครับผม ครับมันมีอายุของการใช้งานของมันไหมฮะ
ตอนนี้นะครับ
ครับ
เท่าที่ มีการวิจัยมาเนี่ยก็30 ปีขึ้นไปก็ยังอยู่ได้อยู่
โอ้ก็ถือว่าทำลืมแล้วนะฮะ30 ปีก็นานมาก
ครับ ครับก็คือที่จริงรากฟันเทียมมันเพิ่งกำเนิดขึ้นมาก็ระยะไม่นาน
แล้วไอ้ตัวที่คุณหมอบอกว่ามันเป็นโลหะเนี่ยนะครับมันเป็นโลหะอะไรครับคุณหมอ
เป็นโลหะ รากฟันเทียมส่วนใหญ่ก็เกือบจะ 100% เลยทำมาจากไทเทเนียม
อืม
นะครับซึ่งไทเทเนียมเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ เป็นมิตรกับร่างกายเรานะครับไทเทเนียมนี่เรามาใช้ในข้อเข่าในอะไรมาตั้งนานแล้ว
ครับแล้วนอกเหนือจากตัวรากแล้วในตัวส่วนของตัวฟันเอง
ครับ
ตัวนั้นทำจากวัสดุอะไรครับ
ส่วนมันมี
ที่ขึ้นมาจากเหงือก
ครับมีหลายวัสดุโดยมากแล้วจะเป็นส่วนประกอบของทองเป็นหลัก
เป็นฟันที่เคี้ยว
ทองคำเนี่ย
โอ้
ครับ
ตอนนี้ทองก็แพงอยู่นะ
น่าใช่ตอนนี้ทองมันขึ้นราคาขึ้นสูงมาก
มันเป็นทองคำเหรอครับ
มันเป็นทองคำ 90%
แล้วมันไม่นิ่มเหรอครับเพราะปกติทองมันนิ่มอย่างนี้เรากัดมันจะไม่
ก็มันผสมไงครับ
อ๋อ
เป็นโกเขาเรียกโกอัลลอย
ครับ
ก็คือเป็นทองคำที่ผสมสารบางอย่างลงไปเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นแต่ว่าส่วนผสมหลักมันเป็นทองคำอยู่
อืม อืม
ครับ
มันก็เลยกลายมาเป็นที่มาของคำถามต่อไปครับว่า แพงไหมครับ เพราะมันเป็นทองนะครับ
อันนี้ก็ที่จริงเป็นข้อจำกัด
ครับ
อันหนึ่งเลยในเรื่องของราคา นะครับในรากฟันเทียมเนี่ยตัวรากฟันเทียมก็แพงอยู่แล้ว คือสองส่วนอย่างที่ผมบอกไปส่วนที่ฝังอยู่ในนี้นะครับรากหนึ่งเนี่ยตกราคาประมาณ 30,000 ถึง 35,000 นะครับในส่วนบนที่ต้องต่อขึ้นมาอีกเนี่ยที่มีทองเป็นส่วนประกอบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับราคาทองคำด้วย
อ๋อ
นะครับ
อ๋อเหรอต้องเช็คราคาทองคำก่อนมาทำรากฟันด้วยนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ คือหมายถึงว่าไม่ต้องเช็คขนาดนั้นแต่หมายถึงว่า
<laughs> ครับ
ปีที่แล้วอาจจะถูกกว่าปีนี้
อืม
หรือว่า 2-3 ปีที่แล้วเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันอาจจะแพงขึ้นมาเป็นเท่าตัว
ครับ อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ลองกะประมาณกันดูแต่ผมคิดว่ามันคงถ้าหากว่าถึงจุดจุดหนึ่งนะครับมันคงไม่ถึงกับ ไม่เกี่ยวกับมูลค่าสักเท่าไหร่แล้วเพราะมันคือฟันเลยนะฮะผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่ในทุกๆวันทั้งในเรื่องของการเคี้ยวเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตประจำวันมันก็ ควรค่าแก่การลงทุนอยู่พอสมควรแต่ในหลายๆครั้งกับหลายๆวิธีในการนำเสนอของรายการของเราที่เอามาฝากคุณผู้ชมดีที่สุดไม่ใช่การแก้ไขแต่คือการป้องกันฉะนั้นให้คุณหมอฝากวิธีการดูแลรักษา เรื่องของฟันที่ง่ายๆชัดเจนที่สุดที่รู้สึกว่าคุณหมอพบว่าคนไทยยังบกพร่องหรืออ่อนในเรื่องนี้กับคุณผู้ชมของเราสักนิดหนึ่ง
ครับก็ ง่ายที่สุดเลยนะครับเวลาเราทำความสะอาดฟันเนี่ยแปรงฟันทุกทีโดยมากเราก็จะแปรงเช้าเย็น
ครับ
นะครับคือตื่นเช้ามาแล้วก็ก่อนนอนเนี่ย สิ่งที่คนมักจะลืมก็คือเวลาเราแปรงเสร็จแล้วเนี่ยเราเช็คดูหรือเปล่าว่าเราแปรงได้สะอาดหรือเปล่า นะครับหลายๆคนอย่างคนไข้ที่เข้ามาในโรงพยาบาลในคลินิกเนี่ยบางคนเนี่ย
อืม
เพิ่งแปรงฟันแล้วก็เข้ามาหาหมอพออ้าปากออกมาโอ้เหมือนยังไม่ได้แปรง
ไม่สะอาดเลย
ไม่สะอาดเลย
ซึ่งถ้าแปรงไม่มีประสิทธิภาพแปลว่าเขาอาจจะแปรงเร็วไป
อาจจะแปรงเร็วไปหรือแปรงไม่ทั่วถึงโดยมากจะเร็วนะครับคือที่เขาแนะนำกันเนี่ย2 นาทีเป็นอย่างน้อย นะครับแต่ว่าคนที่แปรงกันทั่วไปเนี่ยไม่ถึง1 นาที
ตึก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 
ใช่แต่เขาจะรู้สึกว่าเขาแปรงนานแล้ว นะครับลองเอานาฬิกาจับเวลาไปตั้งดูแล้วก็จะรู้ว่า2 นาทีเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงสักที
ทั้งในทั้งนอกให้ครบเลย
ใช่แปรงทำไมยังไม่ถึงสักทีแปรงจน3
ครับ
รอบแล้ว
ครับแล้วเดี๋ยวนี้มันมีทางเลือกอื่นอีกเยอะแยะเลยครับคุณหมอผมเวลาไปยืนดูบางทียังงงเลยโอ้แปรงสีฟันมีต้องหลายแบบทั้งหัวแหลมหัวเล็กทั้งขนเล็กขนแหลมทั้งขนเกลียวทั้งขนบิดเดี๋ยวขนเอียงเดี๋ยวขนสลับกันไปมานอกจากแปรงสีฟันเก็บไว้มีที่ขูดมีที่พ่นมีที่มันเป็นแปรงลวดเล็กๆเอาไว้เสียบระหว่าง
อ๋อ ครับ
มี dental floss มีสารพัดเลยตรงนี้นะครับมันอุปกรณ์เหล่านี้มีความจำเป็นแค่ไหนนอกจากการแปรงฟันมั้ง
คือในรายที่ฟันเป็นปกติเหมือนทั่วๆไปนะครับไม่ได้เป็นโรคเหงือกไม่ได้ใส่ฟันปลอม
ครับ ครับ
นะครับการทำความสะอาดเราก็แนะนำให้ใช้แค่แปรงสีฟันกับ dental floss
สองอย่างพอ
คือไหมขัดฟัน2อย่างพอนะครับแต่คนบางคนที่เป็นโรคเหงือกเนี่ยเขาจะเป็นเหงือกเขาจะเป็นรู เวลายิ้มมาเป็นรูๆระหว่างซี่ฟันก็อาจจะมีพวกตัวที่ฉีดน้ำ หรือว่าตัวที่มันเหมือนแปรงเล็กๆใช้แปรงตามซอกเนี้ยช่วย
ที่คล้ายๆเป็นลวดกลม
ใช่ครับซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้โดยทั่วไปเนี่ยทันตแพทย์จะเป็นคนแนะนำว่าในรายของคุณเนี่ยจะต้องใช้นะหรือบางคนที่ใส่ฟันปลอม แบบถอดไม่ได้แต่ว่ามันจะมีรูที่ฐาน
ๆครับ
นะครับก็อาจจะต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมเสริมแต่ในคนทั่วไปเนี่ยที่เป็นฟันแท้ทั่วไปก็ใช้แค่แปรงสีฟันกับตัวไหมขัดฟันก็พอ
ครับผม ครับผม เพราะฉะนั้นนะครับก็เรารู้แล้วครับว่าเรามีทางเลือกยังไงบ้างใน เมื่อเวลามันมาถึงหรือเมื่อความจำเป็นมันมาถึงนะครับสำหรับเรื่องของการใช้รากฟันเทียมกันแต่ดีที่สุดนะครับก็คือการรักษาความสะอาดสุขภาพของช่องปากและฟันนะครับแล้วก็อย่าหวังว่านะอย่ารอให้มันต้องถึงวันที่เราสูญเสียรากฟันหรืออะไรกันไปขนาดนั้นเลยนะครับลองมาหาทันตแพทย์อย่างสม่ำเสมอเหมาะสมกันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีแต่ถ้าจำเป็นจริงๆอย่างน้อยเรารู้แล้วนะครับว่าเราควรจะมาหาใครที่ไหนและใครเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เอามาฝากคุณผู้ชมกันใน Dr. Variety ขอบคุณคุณหมอนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ